สวัสดีค่ะพี่ปลาสุปลา ทัมมานะคะ คือพี่ปลาจี้เนี่ยพี่ปลาลงไว้นานแล้วแหละ แต่ว่าไม่มียังไม่มีสร้อยเนาะ พอดียังไม่มีสร้อย พอยังไม่ไม่มีสร้อยก็เลย คือพอพอขายกับสร้อยเงินอ่ะมันจะแพงตกอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบ พันสองห้าสิบ เข้าใจไหม ทีนี้พี่ปาก็ได้งานถูกมางานสร้อยอ่ะ พี่ปาก็มาแถมให้ลูกค้า เอ่อโอเค เดี๋ยวพี่ปายกตัวอย่างเนาะ อันนี้พี่ปาขายชิ้นละ ปกติจะขายชิ้นละแปดร้อยห้าสิบนะคะ แปดร้อยห้าสิบ ถ้าเป็นสร้อยเงินพันสองห้าสิบนะคะ อันนี้ลดให้เหลือห้าร้อยห้าสิบนะคะลูกค้า อันนี้เป็นเป็นสแตนเลสนะลูกค้า สแตนเลสนะ สแตนเลสนะ สแตนเลสนะคะ อ่ะ สร้อยก็เป็นสร้อยสแตนเลสเนาะ สร้อยความยาวนะ เดี๋ยวนะ คือลูกค้าระบุมาเลยนะ ความยาวเท่าไหร่กำลังหาไม้บรรทัด เอ่อเส้นเส้นนี้เดี๋ยวพี่พี่พี่ปลานั้นเส้นนี้ก่อน เส้นนี้เนาะ เส้นนี้ยี่สิบนิ้วนะ เส้นนี้ยี่สิบนิ้วนะลูกค้า เส้นเนี้ยยี่สิบนิ้ว ไหมทองนะ เส้นนี้ไหมทองนะลูกค้า อันนี้เป็นไหมทองนะ ไหมทอง อันนี้เส้นนี้ไหมทองนะ เส้นนี้ไหมทองนะคะ อ่ะ อันนี้ยี่สิบนิ้วนะ ลูกค้าดูนะ อันนี้ยี่สิบนิ้วนะ ลูกค้าดูหน้าหลังเอาเองนะว่าจะฉันจะใส่ข้างหน้าหรือข้างหลังดี อันนี้ห้าร้อยห้าสิบนะคะ ลูกค้า อันนี้เป็นไหมทองนะคะ อ่า ลูกค้าแคปภาพนะ แคปภาพว่าฉันจะเอาชิ้นนี้ เพราะว่าเดี๋ยวแม่แม่ค้ามึน อ่ะ อันนี้เป็นไหมทองนะลูกค้า พี่ปาทำงานไว้นานแล้วแหละ ทีนี้ขายแพงก็ไม่อยากขายอ่ะ เดี๋ยวนี้ขายของแพงลูกลูกค้าก็หายหนีหายตายจาก <laughs> แม่แก้วไหมหิมะ เดี๋ยวนะ บอกลูกค้าก่อน ไหมแก้วหิมะค่ะ ไหมแก้วหิมะค่ะ อ่ะ อันนี้นะ อันนี้ห้าร้อยห้าสิบนะคะ จากแปดร้อยห้าสิบนะจ๊ะ อ่ะ ลูกค้า ใครจะเหมาก็ได้นะคะ เอาไปแจกปีใหม่นะคะ ใครจะหางานที่แบบ โอเค ห้าร้อยห้าสิบบาทนะ สร้อย สร้อยก็เป็นสร้อยสแตนเลสนะลูกค้า อ่ะ ให้ดูงาน อืม ลูกค้าดูนะ ดูงานสร้อยก่อน ของพี่ปาไม่ใช่ทองแท้นะ สแตนเลส สแตนเลสนะ ไม่ได้ย้อมไม่ได้หลอกลูกค้า ก็คือซื้อสแตนเลสมา ห่วงนี้ก็สแตนเลสนะคะ เออ เพราะเดี๋ยวนี้เขาเขาไปประมูลกันใช่ไหม ทองแท้แต่เป็นเงินชุบอะลูกค้าเงินชุบเงินชุบแต่เวลาพี่ปาขายอะไรทองก็คือทองอะไรเงินคือเงินนะเพราะเราถือสัจจะเงินแค่แสนสองแสนแค่นี้ไม่ทำให้ ชีวิตเราเจริญก้าวก้าวหน้านะอ่ามันทำให้ชีวิตเราตกตกต่ำนอกจากพวกมิจฉาชีพแบบก้าวหน้าแน่นอนมีเงินใช้นะมีเงินใช้ เอ่อหลอกลวงอะไรเงี้ยแต่ พี่ปาไม่ไม่ใช่มิจฉาชีพนะลูกค้านะ อืม อันนี้ไหมนาคนะลูกค้า อันนี้ไหมนาคลูกค้าดูนะ อ่าอันนี้ไหมนาคนะคะ อันนี้ไหมนาค อันนี้สเตนเลสหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรากระโดดดูว่าจะขาดไหมอ่าสเตนเลสหมดเลยนะความยาวพวกนี้ยี่สิบนะลูกค้า คือลูกค้าจะไปตัดเองก็ได้นะต้องมีที่ตัดสเตนเลสนะคะไม่อย่างนั้น ต้องหาครีมง้างอะไรก็คือลำบากต้องต้องมีที่ตัดสเตนเลสนะคะอ่ะ อันนี้ อันนี้ห้าร้อยห้าสิบนะคะ งานของพี่ปาจากแปดร้อยห้าสิบนะคะเหลือห้าร้อยห้าสิบเพราะว่า ถ้าคิดค่า ค่าโคใช่ไหมโคราคาสี่ร้อยห้าสิบก็เอาไม่อยู่ต้องโคเส้นละแปดร้อยห้าสิบถึงจะเอาอยู่มาบวกห้าร้อยห้าสิบก็ก็เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ใช่ไหมทีนี้ ความที่พี่ปาเป็นคนที่แบบไม่อยากให้ลูกค้าซื้อของแพงใช่ไหม อุ๊ยอุ๊ยล่วงล่วงล่วง หินเธอคอยพี่ปาล่วง ลูกค้าเอาจี้ไปละ ซื้อจี้ไปละแล้วงานหินก็ต้องเดี๋ยวต้องร้อยใหม่พอดีวางไว้ตรงนี้ ร่วงค่ะ เมื่อกี้ไหมนาคเนาะ ลูกค้าจะเอาคอสิบแปดสิบหกก็บอกมานะเดี๋ยวตัดให้ อ่ะอันนี้เดี๋ยววัดคออันนี้ก่อน คออันนี้สองแปดสิบหก สองแปดสิบหกสิบเจ็ดคออันนี้สิบเจ็ดนะลูกค้าดูคอสิบเจ็ดนะอันนี้คอสิบเจ็ดนะ อันนี้เป็นไหมทองปนไหมนาคนะ อันนี้เป็นไหมทองไหมนาคลูกค้า นะห้าร้อยห้าสิบบาทราคาเดียวนะ ให้คัดก่อน ใครคัดก่อนได้ของสวยก่อนนะคะ อันนี้สิบเจ็ดนะลูกค้าคอสิบเจ็ด อ่ะสิบเจ็ดนะคะ ราคาเดียวนะห้าร้อยห้าสิบเล็กใหญ่ให้คัดก่อน อชิ้นนี้สวยชิ้นนี้สวยอ่ะแต่ว่าพี่ปาทำแบบนี้นะ อ่าใช้ลวดอย่างเงี้ย จะดูแบบ ทำแรกๆกันนะ งานเนินพี่ปาตัดแล้วแต่อันนี้สวยอยู่ อ่ะ อันนี้สวยอยู่ลูกค้า เป็นสแตนเลสเหมือนกันนะ อันนี้เป็นเม็ดไข่ปลาคาเวียร์ ไข่ปลาคาเวียร์จะคลุกคลิกคลุกคลิกเราก็ทำให้ตรงๆได้ อ่ะ นี่นะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาท อ่ะ อ่ะ นะ ห้าร้อยห้าสิบนะคะ ราคาเดียว ใครเหมาก็ราคานี้นะคะ เหมาไปแจกของขวัญปีใหม่ เอ่อ ได้ ได้ทองหนึ่งเส้นนะ <laughs> ได้ทองหนึ่งเส้นนะลูกค้า อ่ะ ชิ้นนี้ ชิ้นนี้นะ อ่ะ อันนี้ไหมนาค ไหมนาคเศรษฐี ไหมนาคเศรษฐีนะ อ่ะ ราคาเดียวนะ ไม่ต้องบอกนะ ราคาเดียวนะ ห้าร้อยห้าสิบ คือพี่ปาทำไว้นานแล้วลูกค้า ทีนี้ไม่มีโอกาสที่จะ คือพอแพงแล้วลูกค้าไม่ซื้อไง ขี้เกียจรีวิว เข้าใจปะ เออ ลูกค้าไม่ใช่คนฉลาดน้อย ลูกค้าเป็นคนฉลาดมาก ลูกค้าพี่ปา อืม เธอเป็นผู้เช็คตลาดนะคะ แล้วซื้อของเป็นด้วย อันนี้เป็นแบบ อันนี้ก็สวยนะ นี่เป็นกาบเลยนะ เออ นี่ก็สวยนะ นี่นะ ราคาเดียวนะ ราคาเดียว ห้าร้อยห้าสิบนะคะ ราคาเดียวนะคะ อืม ให้ลูกค้าคัดเอาเลยนะคะ ราคาเดียว ใครจะเหมาพี่ปาก็ได้นะ พี่ปาหลายปีแล้วนะคะ หินเนี่ย อันนี้เป็นไหมทองนะคะ เนื้อแน่น เซ็ตฟอยล์แน่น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  อ่า ก็ต้องเทสนะ ต้องเต้นแรงเต้นกา หลุดไหมขาดไหม เป็นสแตนเลสนะคะ ลูกค้า อ่ะ สแตนเลสนะคะ เป็นสแตนเลสนะจ๊ะ อืม ห้าร้อยห้าสิบ ราคาเดียวนะจ๊ะ ใครซื้อไปแล้วนะคะ ซื้อเพิ่มได้นะคะ หมดแล้วหมดเลยค่ะ ไม่มีแล้ว ขายถูกถูกค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาท อ่ะ ลืมรีวิว นี่เป็นไหมนาคนะคะ ไหมนาค ไหมนาคปนไหมทองนะคะ สวย สวยทุกชิ้น เชื่อพี่ปา สวยทุกชิ้น เหมาเลย เหมาเลย เอาไปนะคะ เหมาเลย เหมาเลย อันนี้ไม่ใช่งานชุบทองร้อยแบบหลวงปู่ทวดนะ แพงที่ชุบทองร้อยหลวงปู่ทวดอ่ะ เก้าร้อย เก้าร้อยห้าสิบ อันนี้เป็นงานไหมทองที่ใช้จุกสแตนเลสนะคะ อืม จุกสแตนเลสนะลูกค้า อันนี้น่าจะความยาวสิบเจ็ดเหมือนกันนะ ห้าร้อยห้าสิบราคาเดียวนะ นะคะ ห้าร้อยห้าสิบราคาเดียวนะจ๊ะ โอเคนะคะ ฝากกราบงามๆลูกค้าผู้เป็นที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้ยังไม่มียอดนะคะ ของวันนี้ยังไม่มียอดนะคะ ลูกค้าท่านไหน เอ่อ อยากได้งานสวยๆนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ซื้อจี้แถมสร้อยนะคะ ชิ้นนี้สวยพี่บาเชียร์เลย Ruby with Soy Size ให้พันสองห้าสิบ ตีขายพันหกห้าสิบลูกค้า Ruby with Soy Size พันสองห้าสิบลูกค้าสวย พี่ปาเชียร์เลยนะ Ruby with Soy Size สวย คุณนายมาแล้ว คุณนายด้าลูกค้านี้อีกชิ้นหนึ่งยังไม่ได้รีวิวนะ ชิ้นนี้เป็นชั้นๆเลย เป็นตอนๆเลย เป็นโป่งคามนะ ผสมไหมจะสลายเป็นโป่งคามละ ราคาเดียวนะ ห้าร้อยห้าสิบ หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ พร้อมสร้อยคอนะ หมดแล้วหมดเลย ที่นี้ชุบทองร้อยหนาห้าไม้นะ งานเงินลูกค้าซื้อไปเลยถูก พันสองห้าสิบ ทุนไม่ได้แล้วลูกค้า ชุบทองร้อยหนาห้าไม้ชุบทองร้อยหนาห้าไม้นะแต่ลูกค้าอยากได้ปุ่งคามแพงมาหน่อย พันสี่ห้าสิบนะ ปุ่งคามแพงมาหน่อยนะ อ่ะ งานเงินชุบทองร้อยหนาห้าไม้นะ พันสี่ห้าสิบค่ะลูกค้า ปกติพันแปดนะคะ ไม่ ไม่แถม ไม่แถมสร้อยนะ อันนี้พันสี่ห้าสิบนะคะ อืม ไม่ใช่ อันนี้จี้เป็นงานเงินแท้นะคะ ชุบทองร้อยหนาห้าไม้ พันสี่ห้าสิบนี่เป็นงานเงินนะ ชุบทองร้อยหนาห้าไม้นะคะ สร้อยก็เส้นเริ่มเทิมนะ ลูกค้าไปซื้อทองใส่เนี่ย ประมาณสองบาท เอาบาทให้บาทหนึ่ง บาทสี่หมื่น เราซื้อสแตนเลสใส่ แถมจี้ ซื้อจี้ใส่พันสี่ห้าสิบนะคะ โจรโจรกระชากไม่ขาดแน่ เป็นสแตนเลส คอขาด คอขาดแล้วลูกค้า อย่าใส่มั่วนะ ขอร้อง เดี๋ยวโจรตาถั่ว เห็นสร้อยสแตนเลสเป็นสร้อยทองคำ <laughs> นะลูกค้านะ ลูกค้านะ นะคะลูกค้านะนะคะ อย่าใส่มั่วนะลูกค้าค่ะ ใส่มั่วไม่ได้นะงานนี้ ลูกค้าคณะ สร้อยข้อมือนี้ สองพันห้าร้อย นะคะ ลูกค้าก็รู้ว่าพี่ปาต้องแถมต่างหูให้ลูกค้า ลูกค้าเนี่ย แถมต่างหูอะไรรู้ไหม เพิ่งทำเสร็จเมื่อคืนนะ นี่แถมต่างหูไหมนาคนะคะ อ่ะ อันนี้พลอยแท้นะลูกค้า พลอยแท้ พลอยแท้ นี่พลอยแท้นะคะ พลอยแท้ สองพันห้าร้อยลูกค้า อ่า อันนี้พลอยแท้นะคะ ประมาณเม็ดละกะรัตได้เนาะ อืม ลูกค้ามีอันนี้เหลือหนึ่งเส้นนะคะ อันนู้ลูกค้ารับไปแล้ว อันนี้เหลือหนึ่งเส้น เป็นงานยี่สิบสี่นิ้วนะคะ นี่ยังมีอยู่นะคะ ลูกค้าค่ะ ยี่สิบสี่นิ้ว ไม่ใช่ว่าพี่ปาจะต้อง <laughs> หินแท้ ยี่สิบสี่นิ้ว แปดร้อยห้าสิบนะคะ แถมต่างหูให้คู่หนึ่ง <laughs> เอาของแถมมา <laughs> เผื่อลูกค้าซื้อไง ถึงไม่พูดก็แถมค่ะ ถึงไม่พูดก็แถม ไม่มีอะไรที่ไม่แถม ให้หมด ใจใจดวงนี้ให้ให้ไปแล้ว <laughs> ให้ให้ลูกค้าไปแล้ว ใจ ใจดวงนี้ให้ลูกค้าไปหมดแล้ว ลูกค้าอย่าลืมให้ใจมานะ ลูกค้านะ อย่าลืมส่งใจมานะจ๊ะ อืม นะคะ ยินดีให้บริการค่ะ อ่ะ ไหมทอง สี่พันห้าร้อย ลูกค้าสวยงาม แปดพันห้าร้อย ค่ะ สี่พันห้าร้อย ค่ะ มีแถมต่างหูนะ ต่างหูไหมทอง อ่ะ ซื้อช่วยซื้อหน่อย ช่วยซื้อหน่อย แม่ค้าจะได้มีกำลังใจนะคะ อืม แม่ค้าได้มีกำลังใจนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยนะคะ ร่ำรวยแล้วมาอย่าลืมมาอุดหนุนพี่ปลานะจ๊ะ อืม ร่ำรวยนะคะ ร่ำรวยรางวัลที่หนึ่งกันทุกท่านนะ อย่าลืมมาเหมางานพี่ปลานะ ใครถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ ยินดีให้บริการ สวัสดีค่ะ